แล้วก็อยากจะฝากไว้ว่าขั้นแรกเราต้องลืม หรือว่าเราต้องทิ้งก่อน ที่ต้องทิ้งเลยอันดับแรกคืออะไร ทิ้งอัตตาคือตัวตน อันนี้ทุกคนมีอยู่แล้ว ตัวตนนี่คืออะไรมันยึดว่าว่าเราว่าป้าฉันเนี่ยมันถึงทะเลาะกัน เวลาเวลาสังเกตไหมคะเวลาเราคุยกันเนี่ย ทุกคนต้องการจะเป็นผู้นำทุกคนต้องการจะเป็นผู้ชนะ
ค่ะ
ทุกคนต้องการจะเป็นแบบ
อืม
คนที่ถูกคนไม่ที่ไม่ผิด
คนที่ อ่าคนที่แบบให้คนสนใจอ่ะทำยังไงก็ได้
อืม ๆ ๆๆค่ะ ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน
เป็นศูนย์กลางเนาะ
ใช่ว่าเป็นศูนย์กลางจักรวาลแต่จริงๆมันไม่ใช่
อืม ค่ะ
ไม่มีใครเป็นอะไรของใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่คุณต้องทำก่อนก็คือคุณต้องวางตัวตนของคุณให้ได้
อืม ค่ะ
เราต้องวางความเชื่อ วางสิ่งที่คุณเรียนรู้มาทั้งหมด เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่จริง สิ่งเหล่านั้นนะมันเป็นสิ่งที่หลอกให้คุณทำแบบนั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างเช่น เวลาคุณทุกข์ คุณสุขแป๊บเดียวเดี๋ยวคุณก็ทุกข์อีกแล้ว
อืม
เวลาคุณดีใจเดี๋ยวคุณก็เสียใจ เดี๋ยวคุณร้องไห้เดี๋ยวคุณหัวเราะ
อืม
คืออารมณ์มันสลับสวิงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณจะต้องวางความเป็นตัวเรา
ค่ะ อืม
จริงๆ คือทำยังไงยอมรับไง ยอมรับว่าเรามันมันไม่มีอะไรจริงในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้จะเถียงกันไปทำไม ไม่รู้จะทะเลาะกับฉันไปทำไม ไม่รู้จะไปอิจฉาคนนั้นทำไมคนนี้ทำไม เพราะว่าอะไรมันไม่จริงเลยทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนเราเล่นละครอยู่ เราไม่ต้องอินกับบทบาทนั้นๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจแล้วคุณวางอัตตาลงได้เนี่ย คุณจะเข้าสู่ค่าจริงอีกแบบหนึ่ง โดยความโดยโดยการที่ไม่ยึดติด ไม่ใช่ไม่ยึดติด โดยการที่ฟังมาว่าเออ ให้สละอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริงๆคุณต้องทิ้งเลยต่างหาก คุณต้องทิ้งความเชื่อ คุณต้องทิ้งสิ่งที่สำคัญที่สุดที่สุดเลยนะ ความกลัว
กลัว
ใช่ คุณต้องหาให้เจอด้วย
กลัว
อะไรก็ได้กลัวผี กลัวไม่มีเงิน กลัว
<chuckles>
กลัวแบบคนไม่รัก อะไรไม่รู้อ่ะคุณ
อา ๆโอเคๆ
ใครจะกลัวอะไรมันบอกไม่ได้มันเยอะมาก
บางบางคนบางคนเขามีปม แล้วเขาไม่รู้ ส ด้วยซ้ำเนาะว่าปมเขาคืออะไร แต่เขากลัวไม่ได้ ล เป็นที่ หนึ่ง
อ่ะ กลัวไม่ได้นอนก็มีนะ
กลัวผิดพลาด
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ กลัว กลัวอะไรก็ได้สารพัดอ่ะให้ทิ้ง
เออ กลัวออกกล้องไม่สวย
ความ <laughs>
<chuckles>
ใช่ อยากให้รู้ว่าความกลัวคือพลังงานลบขั้นสุดเลย
ยากจังเลยอะ จะทำยังไงดีอะ
จริง จริงๆไม่ยากนะถ้าเรารู้ความจริงว่ามันมันมีความจริงว่าโลกเนี้ยมันมี mind control ยังไงคืออ่ะคือเขาเขาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้ให้เกิดการควบคุมสิ่งที่ควบคุมอยู่คือความไม่รู้ความไม่รู้นำไปซึ่งความกลัว
ค่ะ
อ่าทีนี้พอพอมันเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาครับมันก็ทับถมมาเรื่อยๆจากรุ่นบรรพบุรุษใช่ไหมครับรุ่นอ่ารุ่นรุ่นรุ่นบรรพบุรุษมารุ่นรุ่นหลานทีนี้ก็คือทำยังไงอ่ะให้เราหลุดจาก mind control เราต้องเลือกอะไรครับ เลือก
ค่าจริงของเรา
ถูกต้องมีแค่ทางนี้เท่านั้น ถ้าเราถ้าเราเลือกสมอง เราจะโดน control แม้ว่าสิ่งนั้นเราเชื่อว่าเราเป็นผู้ control ก็ตาม มันจะโดนแทรก
อืม
สิ่งที่แทรกคืออารมณ์ต่างๆ ที่จะเข้ามาแทรก และทำให้คุณปรุงแต่ง
อืม
และคุณจะรู้สึกกลัวบ้าง ทุกข์บ้าง คาดหวังและผิดหวังบ้าง
อือฮึ
สิ่งเหล่านี้คือ mind control
อืมๆ อืม
แต่ถ้าตรงเนี้ยไม่คาดหวังนะ มันเป็นความจริงที่มีความสุข ต้องเลือกก่อน อย่าอย่าไปคิดว่าจะหนีอ่าบางคนคิดอย่างนี้นะครับพอโดน control คิดอย่างนี้ว่าเออเลือกความสุขหนีความทุกข์ได้ อย่างเงี้ย มันหนีไม่พ้นนะ ความจริงคือหนีไม่ได้
อืม
มีความสุขแป๊บเดียว
อือฮึ
เดี๋ยวความทุกข์จะตามมา อันนี้คือความจริงที่เขาเชื่อกัน แต่จริงๆไม่ใช่ความจริงแบบค่าจริง อันนี้คือค่าเท็จ ความจริงคือต้องเลือกใจครับ ตรงนี้เขาจะ control ไปไม่ถึง เขาจะ control คุณได้ถึงแค่สมองเท่านั้น มันมีการ control อยู่ในโลกนี้ครับ
อืม
คือจะบอกว่าการ
อืม
control เนี่ยมันใส่มาในสื่อด้วย คือปัจจุบันถ้าสังเกตนะ
อืม ๆ ๆใช่ๆ
คนทั่วไปไม่รู้เลย แต่เรารู้ เพราะว่าเราแยกแล้วตอนนี้ แยกอะไรแยกระหว่างความจริง
ค่ะ
แยกระหว่างสิ่งที่เขานำเสนอ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข่าวสารทางอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
มิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์เขาใส่ความกลัวความเชื่อให้ให้อยู่ในนั้นแล้วคุณรับตลอดเวลาคุณไม่รู้ตัว
อาๆ ๆ อืม เพราะเราคิดว่ามันคือ entertainment
อ่ะฮะใช่ดูอย่างหนังผีสนุกอุ้ยกลัวแล้วก็ไม่กลัวจริงๆความกลัวนะไม่หายนะบอกก่อน
อืม อืม อา ใช่ <chuckles> เป็นคนดูหนังผีแล้วกลัวมากอืมๆ
เข้าใจไหม อ่ามันมันไม่หายมันกลัวมันอยู่ในลึกๆเพราะเมื่อไหร่ที่เอ่อค่าพลังงานบวกคุณต่ำความกลัวนั้นมันจะแสดงออกในตัวเรามันมีมันมีสองด้านนะมันมีพลังงานบวกพลังงานลบอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อไหร่ที่พลังงานบวกมันส่องสว่างอ่ะมันมันมีค่ามากกว่าพลังงานลบก็ทำอะไรไม่ได้คุณสังเกตไหมเวลาไปตามต่างจังหวัดยกตัวอย่างคุณไปนอนโรงแรมที่คุณไม่รู้จักหรือบ้านหรืออะไรไม่รู้เก่าๆคุณจะต้องจินตนาการแล้ว
อืม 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 ค่ะ อืม
ใช่ไหมแบบว่ามีวิญญาณมีอะไรก็ไม่รู้ได้ยินเสียงออดออดแอดแอด
เพราะเราดูสื่อมาแบบนั้น นี่เป็นคนกลัวม่านในโรงแรมเป็นอะไรก็ไม่รู้
ครับ อือฮึ
มืดไม่กลัว แต่ถ้ามีม่านแล้วเราอาบน้ำแล้วกะ เรากลัวช่วงเปิดม่านมากเพราะเราคงไปดูอะไรมา
อะฮะ
เออ ใช่ ๆ คุณมิ้วพูดถูก มันมาจากสื่อเนาะ
ใช่
อืม
ซึ่งซึ่งจะบอกว่าเขาไม่ได้เจตนาหรอกคนที่สื่อออกไปอ่ะ
อืม
แต่เขาไม่รู้ว่าเขาโดนคลื่นเหมือนกันจะบอกว่ามันอยู่ทุกที่นะคลื่นเนี่ยไม่ใช่แค่สื่อไม่ใช่แค่เอ่อในสังคมอยู่แม้กระทั่งพ่อแม่เรา
ค่ะ
แม้กระทั่งเพื่อนแม้กระทั่งคนบริหารประเทศยกตัวอย่างทำอาชีพธนาคารทำธุรกิจใหญ่โตอะไรไม่เกี่ยวเขาโดนคลื่นแต่เขาแค่ไม่รู้ว่าเขาโดนคลื่นที่เป็นพลังงานบวกหรือคลื่นพลังงานลบเขาก็คือมีหน้าที่แบบสื่อออกไปเพราะเขายังแยกไม่ได้เพราะอะไรตัวเขายังไม่รู้เลยว่าเขาบวกหรือลบ
อืม อือฮึ อืม
ถูกไหมเหมือนเราเหมือนกันเราก็โดนคลื่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเราเป็นพลังงานบวกหรือลบเราจะสื่อสารไปในทิศทางที่ควรจะเป็นขวัญคุณขวัญเข้าใจไหมตรงนี้
เข้าใจ ๆ กำกำลังคิดตาม
มีคำถามไหม
กำลังคิดตาม
เพราะยกตัวอย่างอย่างคุณแม่กว่าจะปรับมาได้แบบนี้ไม่ใช่ที่เห็นแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายนะหมายถึงว่ากว่าเขาจะยอมมาออกหรือกว่าที่จะนั่งคุยฟังเพราะด้วยความที่หลายเจนที่บอกแล้วคุณแม่เนี่ยค่อนข้างจะสตริกเพราะว่าเรียนโรงเรียนประจำมาด้วยนะคะหมายถึงกับลูกแล้วก็จะต้องแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นพอออกนอกลูกก็ทะเลาะแล้ว
ค่ะ อาๆเข้าใจ
นึกออกไหมเราจะต้องแบบเดินเป็นเส้นทางตรงแต่เราไม่ได้อยากเดินแบบนั้นมาตลอดเวลา
อืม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 
นะคะแล้วก็ยากมากที่จะปรับให้คุณแม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานคือสิ่งเดียวที่ทำให้เท่าเทียมกันหมดไม่ว่าคุณจะเป็นเจนไหนไม่ว่าคุณจะเป็นวัยไหนคุณจะเป็นเพศอะไร
อืม อืม อืม
คุณจะอายุเท่าไหร่เป็นคนชนชาติอะไรพลังงานเนี่ยเป็นสัตว์กับคนก็สื่อสารกันได้
อืม
ไม่ใช่ว่าเราพูดภาษาเดียวกันนะแต่รู้ไหมสื่อสารกันได้ด้วยอะไร
ค่าจริง
ด้วยพลังงาน
อืมอืมเข้าใจ
เราสื่อสารด้วยพลังงาน
อืมอืมอืม
พลังงานเดียวกัน
ใช่ใช่บางทีบางทีเคยได้ยินเคยประสบมีประสบการณ์ด้วย
นะคะ
สัตว์เนี่ยเขารู้เนาะว่าเรามีโรคเราเจ็บป่วยเราไม่ได้บอกเขาเรากลับมาจากโรงพยาบาลแล้วสัตว์รีบมาโอบเราเลยทันทีเออมันมันหักมันมหัศจรรย์มากเลยโดยที่ไม่ต้องพูด
ด้วยด้วย โดยเฉพาะถึงคุณสมมติใครท้องอย่างเงี้ยเราเลี้ยงอ่ะเขาจะเขาจะรู้ก่อนที่คุณจะรู้อีก
อืมใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าขวัญตอนขวัญท้องหมาก็ขวัญก็มาเอาหูมาแนบหน้าท้องเลย
ฮะ
แล้วก็ประคองท้องเรา
อือหือ
แล้วตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเราท้อง
อือหือ
เออ
เนี่ยคือเรื่องจริง
อย่างปลาโลมาเนี่ยครับก็คือเขามีคลื่นเสียงพิเศษ
อืม
เขาสามารถรู้ได้เลยว่าเหมือนมีโซน่าเขาสามารถรู้ได้เลยว่าเอ่อใครอ่ะป่วยเป็นโรคอะไร
ค่ะ
อย่างเช่นโรคมะเร็งเนี่ยเอ่อเขาสามารถจับโซน่าเขาอะสามารถรู้ได้เลยว่าคนเนี้ยป่วยเป็นมะเร็งแล้วเขาจะส่งคลื่นของเขาครับไปรักรักษาให้ด้วยบำบัดให้ด้วยโดยที่ไม่รู้คนนั้นอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าอยู่ใกล้ปลาโลมาเนี่ยปลาโลมากำลังรักษาให้อยู่ นะมันแค่ไม่ได้แสดงออกมาแต่ว่ามันเป็นเช่นนั้นเขาทำการพิสูจน์แล้วจริงๆสัตว์หลายๆอย่างเนี่ยมีมีความพิเศษเหมือนกันครับเยอะไปหมดเลย
อืม
แต่พอพอเราอยู่ในความเป็นทั้งโลกอะครับมันก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้แต่พอเรามาศึกษาเรื่องพลังงานอะการเชื่อมต่อทำให้เราต้องสนใจไปเองเช่นเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันทำให้เราต้อง เข้าใจพวกเขามากขึ้นตาม ระดับพลังงานที่เรามาอยู่
ตอนตอนที่เอาน้องมันนี่เข้ามาในบ้านนะคะตอนนั้นศึกษาเรื่องนี้แล้วหรือยังหรือว่าได้เขามาก่อนอ๋อศึกษาแล้วแล้วตอนที่ศึกษาเรื่องพลังงานเนี่ยมันต่อยอดมาจาก
ศึกษาแล้ว
การศึกษาเรื่องค่าจริงค่าเท็จไหม
คือต้องบอกก่อนว่าเจนผมอ่ะก็คือแม่หลอมรวมมาด้วยคำว่าศาสนา
อืม
ศาสนาแล้วกันเนาะทีนี้ผมก็เป็นคนที่ชอบศึกษาเป็น why ก็คือคำถามเนาะชอบพิสูจน์ว่าศาสนาแต่ศาสนาเนี่ยสอนเรื่องอะไรบ้างผมก็ไปศึกษาไปเรียนรู้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
มันมันไม่หลุดอ่ะมันไม่ตอบใจเราได้อะตอบความคิดเราได้แต่มันไม่ได้หายไปในความสงสัยนั้นนะทีนี้ก็เลยมาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณเรื่อง energy ที่เขาบอกว่าเจนเบต้าเจนอัลฟาเจนซีเขากำลังแบบ
อืม
ศึกษากันนะฮะในยุคนี้
ค่ะค่ะ
เขาบอกมันเป็นเรื่องแบบใหม่กว่า กว่า กว่าเรื่องของศาสนา เป็นเรื่องที่สูงกว่าในเรื่องของพลังงาน
ค่ะ
ผมก็เลยลองไป ไปฟังดูว่ามัน เขาพูดถึงอะไรกัน อะไรเงี้ยครับ ก็คือพอฟังดูแล้วรู้สึกว่ามันเปิดกว้าง
อืม
มันไม่อยู่ในกรอบแล้ว มันไม่อยู่ในกฎแล้ว แล้วมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเรา หนึ่ง เริ่มจากความสบายใจก่อน
อืมอืม
ความสบายใจทำให้เราอยากฟังต่อไปเรื่อยๆ อยากรู้ไปเรื่อยๆ คือ คือรู้ รู้เรื่องพลังงานเนี่ยไม่เหมือนเรื่องศาสนา ศาสนาจะเหมือนโดนบังคับ
อ่า <laughs> คุณแม่
หรือรู้สึกว่า
ต้องไง
ยิ้มเลย <laughs> เอาเข้าใจ
มันอึดอัดอ่ะ มันต้องไปวัดต้องไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรา
อ๋ออ๋ออ๋ออืม
เออแต่
รู้สึกว่าเรา
อืมอืม
ก่อนเราต้องตื่นเช้าไปใส่บาตร
เออ
คือ
หนูก็
เออ
คือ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 ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้อง
ใส่บาตรนะ
ต้องทำไง
มันมีคำถามที่ไม่ได้รับคำตอบเยอะ เราก็เลยอึดอัดใจใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่พอศึกษาเรื่องพลังงานศึกษาในในในเชิงวิทยาศาสตร์ มันมีเหตุและผลและคำตอบที่ make sense สำหรับเรา
ใช่ใช่
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากเลยเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่อะต้องการอะไรแบบนี้
ใช่
เราเป็นเราเป็นเด็กเราสี่สิบแล้วเรา <laughs> คนสมัยเราเป็นต้นไปเราต้องการคำตอบเพราะเราอยากตั้งคำถามแล้วพอ
อืม
นี่ไงก็เลยก็เลยที่ที่ถามเนี่ยเพราะว่าเชื่อเลยว่ามันต้องมีคนอีกเยอะที่ต้องการจะศึกษาแต่เขาไม่รู้จะเริ่มยังไงพี่ถึงถามคุณคลีนว่ามันเริ่มมาจากตรงไหนเริ่มมาจากค่าจริงค่าเท็จหรือว่าเรื่องพลังงานนะพอคุณคลีนพูดเรื่องเนี้ยว่าพอมาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับพลังงานแล้วมัน ฟังโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดใจมันก็คือพลังงานคลีนมากๆนะเนี่ยมันเป็นพลังงานที่บวกเป็นพลังงานที่มี มีคุณค่าที่จะฟังอะที่จะเราเราเราจะศึกษามันอะแล้วมันแล้วมันยังไงคะพอหลังจากเราเริ่มศึกษาแล้วเรารู้สึกว่าเราเราเข้าถึงเราเข้าใจแล้วมันเป็นยังไงต่อไป
ครับ ก็คือเริ่มจากความสบายใจเลยง่ายๆเลย
อืม
ที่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 เริ่มต้นยังไงเริ่มต้นจากความสบายใจ
อืม
จากนั้นก็ไปยาวเลยเพราะว่ามันมันไม่มีกรอบและเราเห็นจริงด้วยบอกเลยว่าอ่าตอนศึกษาเรื่องศาสนา มันเป็นการปรุงแต่ง
อืม
เหมือนความคิดมันเยอะไปหมดเลยอะแบบทำอย่างนี้ถูกไหมอะจะโดนด่าไหมจะโดนดุไหมจะผิด
อืม อืม
ศีลไหมอะจะตกนรกไหมอะ จะบาปไหมผีจะหลอกไหมอย่างเงี้ย แต่คือพอมาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณคือไม่มี
ก็ยังดีนะที่พยายามทำนะ
ใช่แต่พอเป็นจิตวิญญาณคืออิสระเลยคือคือทำอะไรก็เหมือนไม่มีใครมาจับผิดแล้ว
อืม
และความรู้สึกที่ได้รับคือเร็วมากถ้าเราเชื่ออะไรในในเรื่องของพลังงานหรือจิตวิญญาณเนี่ยมันจะมาเป็นเหมือนกฎแรงดึงดูด
อืม อืม อืมอืมอืมเคยได้ยิน
และเราอะไปศึกษากฎแรงดึงดูดก็คือคนพูดกันเยอะมากใน TikTok ในอะไรคือแบบเป็น เป็นร้อยๆคนน่ะออกมาพูดเรื่องเนี้ยแบบเรื่องพลังงานยุคใหม่เรื่อง จิตวิญญาณเราก็ตามดูอย่างเงี้ยฮะก็เห็นเขาแบบว่าเออดูดดึงดูดได้หน้าที่การงานอะไรเราก็ไปฟังอย่างเงี้ย เราก็ลองทำบ้างมันมันก็ดีครับมันมันเป็นเป็นอะไรที่ดีกับใจเราอ่ะ
อือฮึ พอเราลองทำแล้วเราได้กับตัว
ก็ได้กับตัว
ไม่ต้องไม่ต้องแบบให้ใครมาบอกเลยเรารู้สึกได้เลย
รู้สึกแล้วก็เป็นเหตุการณ์จริงๆในครอบครัวเนี่ยคือเดจาวูน่าจะเป็นคำที่คุณรู้รู้จักกันอยู่แล้วแหละหมายถึงหลายๆเจนเนาะคำเนี้ย
อืม อือฮึ
จากที่เราคิดว่าเราอะเดจาวูกลายเป็นแม่กลายเป็นพี่สาวเดจาวูกลายเป็น family เดจาวูคือวันๆหนึ่งจะต้องเจอเหตุการณ์ที่เดจาวูเหมือนกันและเกิดขึ้นเหมือนกันโดยที่ไม่ได้นัดกันอะไรอย่างเงี้ยหลายๆรอบมันมีเหตุผลของมันอะมากกว่าเรื่องของความเชื่อที่เราศึกษาก่อนหน้านี้ที่เป็นศาสนาคือเหมือนคล้ายๆกับว่า มันเป็นข้อข้อบังคับอะแต่อะไรที่เกินกว่านั้นอะที่เป็นประสบการณ์ที่เราเจอเองอะมันไม่มีบัญญัติอยู่อะ แล้วตอบไม่ได้เข้าใจครับพอไปหาอ่านมันตอบเราไม่ได้อะ
อืม
กลายเป็นว่าเรามีคำถามเข้าไปอีกว่าเอาแล้วมันอยู่ตรงไหนของศาสนาถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าแบบมีประสบการณ์อย่างเงี้ยจะอยู่ในในตรงไหนของศาสนามันไม่มี
อือฮึ
ก็เลยแต่ว่าเรื่องของจิตวิญญาณมีเรื่องของพลังงานมีคำตอบให้เราปรากฏว่าเคสของเราอ่ะมันเป็นเคสแบบเรื่องพลังงาน
อืม
ตอนแรกก็ไม่รู้ ตอนแรกก็กลับไปวนเรื่องศาสนาเพราะคิดว่าศาสนานะจะตอบเรื่องเคสพลังงานได้แต่จริงๆมารู้ทีหลังว่าเรื่องแบบเนี้ย ต้องตอบในเคสเรื่องพลังงานมันกลายเป็นอีกโลกหนึ่งไปเลยก็ไปศึกษาเรื่องพลังงานครับ
อืม